พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเลอา ทอง โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ทำเองได้ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นแขนง ผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเรา และเราเข้าสนิทอยู่ในเขา ผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย คุณเลอาทอง เป็นพยานว่า
ประโยคแรกที่ดิฉันพูดเมื่อตอนเป็นเด็กคือขอทำเอง ตั้งแต่ยังเล็กความเป็นอิสระอย่างแรงกล้าก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของดิฉัน มันเป็นลักษณะที่ถูกหล่อหลอมและส่งเสริมซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยวัฒนธรรมที่ยกย่องความเป็นปัจเจก ดิฉันเชื่อว่าทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยความมุ่งมั่น และจากหนังสือการช่วยเหลือและพัฒนาตนเอง เมื่อเวลาผ่านไป ดิฉันเริ่มเห็นว่าการที่ดิฉันไม่อยากขอความช่วยเหลือและพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองนั้น มาจากคำโกหกคำหนึ่ง คำโกหกที่บอกว่า หากดิฉันต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แม้แต่พระเยซูอาจจะถูกดูแคลนได้ คำโกหกที่บอกว่า หากดิฉันต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แม้แต่พระเยซูอาจจะถูกดูแคลนได้ คำโกหกที่บอกว่า ถ้าดิฉันไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตนเอง แสดงว่าดิฉันล้มเหลว พระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์ได้เปิดเผยความจริงให้ดิฉันเห็นว่า เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้พึ่งพาตนเองเพียงลำพัง พระเยซูตรัสว่า พระองค์ทรงเป็นเถาองุ่น และเราเป็นแขนง หากแขนงไม่ติดอยู่กับเถา มันก็จะแห้งเหี่ยวและตายไป เมื่อเราพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เรามักจะล้มเหลว และจบลงด้วยความท้อแท้และเหนื่อยล้า แต่พระเยซูทรงเชิญเราให้ดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์ เพื่อที่เราจะได้พบกับการพักผ่อนที่แท้จริง และมีชีวิตที่เป็นอิสระ มัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมื่อเราอยู่ใกล้ชิดกับพระเยซู ฤทธานุภาพของพระองค์จะช่วยแบกรับภาระของเรา และทำให้เราสามารถเติบโตและเจริญงอกงามได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะถ่อมใจแสวงหาความช่วยเหลือที่มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่สามารถให้ได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อความกล้าหาญที่จะขอความช่วยเหลือ ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้ใกล้ชิดกับพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเปี่ยมไปด้วยความรักและความชื่นชมยินดีของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ